สากลก็คือ แล้วก็อีกประการหนึ่งคือเรานำดีไซเนอร์ของเราที่มีความเชี่ยวชาญมาช่วยชาวบ้านในการผลิตชิ้นงานนะคะคืองานศิลปหัตถกรรมต่างๆ ซึ่งจะเป็นการที่สร้างความยั่งยืนให้กับ ชาวบ้านนะคะแล้วก็ ประการหลักเลยคือเราต้องการจะสร้างภูเก็ตให้เป็น clean
ที่ดีมาก เพราะว่าคำว่า gastronomy แล้วก็ inspiration เนี่ยจริง ๆ แล้วนี่มีความหมายมากนะครับ gastronomy ไม่ใช่เรื่องของอาหารอย่างเดียว แต่ gastronomy คือ living lifestyle เหมือนที่เราเห็นในที่เนี่ยครับคงไม่มีที่ไหนที่เหมือนที่นี่เหมือนกันว่ามีทั้ง leisure มีทั้งนะฮะทะเลมีทั้งทุกอย่าง แล้วก็ยังมีในส่วนของ living art ที่กำลังจะเปิดตัวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราอยากให้คนเห็นในประเทศไทยว่าเรามีสิ่งที่ดีอย่างนี้อยู่ในประเทศไทย แล้วสามารถจัดเป็น mega event จัดเป็นอะไรได้อีกเยอะนะครับ
ครับ สวัสดีครับ เอ็มวงกรศิลปาคุณนะครับ ชื่องานนะครับที่เอ็มวาดนะครับ ชื่อ I am what I am นะครับ ผลงานนี้วาดโดยสีน้ำมันนะครับ บน canvas นะครับ คอนเซ็ปต์ของงานนี้นะครับ พูดถึง สิ่งต่างๆที่เอ็มชอบอะครับ แล้วก็เอามารวมกันเพื่อจะให้มันเกิดสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์เฉพาะตนเป็นเป็นสิ่งเดียวครับ พูดถึงผู้หญิงที่ ความงามของผู้หญิงที่มีเฉพาะ บุคคลบุคคลเดียวครับ คือแบบผู้หญิงแต่ละคนมีความงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองนะครับ ก็เลยอยากจะให้เขามีความมั่นใจว่าถ้าเกิด เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้หญิงทุกคนสามารถสวยในแบบฉบับของตัวเองที่ตัวเองเป็นนะครับ อยากจะให้มั่นใจตรงนี้คอนเซ็ปต์งานนี้ เอ็มว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของ ธรรมชาติแล้วก็ความเขาเรียกว่าอะไรในนี้มันจะมีความเป็นดอกไม้ทะเลที่เอ็มพูดถึงเกี่ยวกับทะเลด้วยอะครับมันอาจจะอิงเชื่อมโยงเกี่ยวกับภูเก็ตได้ครับ แล้วก็สีสันที่มีอยู่ในงานเนี่ยครับก็จะเป็นสีสันที่อาจจะปรากฏเห็นในลายชุดบะบ่ายายาสีสันที่เป็นเสื้อผ้าของผู้หญิง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุนิสาอัศวินรุ่งโรจน์ค่ะ ชื่อกี้นะคะ ผลงานก็จะเป็นชุดเอ่อ Happiness Blossom ค่ะ ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกระต่าย ซึ่งกระต่ายตัวนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อระลึกถึงสัตว์เลี้ยงคือกระต่ายน้อยค่ะ พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วเขาจากไปก็เลยทำเพื่อระลึกถึงเขาค่ะ ก็งานผลงานจะเล่าถึงความ ความเป็นแง่บวกค่ะ ความสุขสนุกสนาน เพื่อที่จะแบบเออขอให้เขาไปอยู่ในที่ที่มีแต่ความสุขความสวยงามค่ะ
อืม แล้วเป็นงานลักษณะแบบไหนของงานอาร์ต
อ่างานกี้จะเป็นเทคนิคปักค่ะ จะใช้เทคนิค free motion นะคะ คือเราจะสามารถบังคับเลี้ยวทิศทางได้เอง ก็ใช้เข็มแทนพู่กันในการเก๋กี้ก็เลยเลือกชุดบาบายะหยาแล้วก็กลิ่นอายของชิโนโปรตุกีสนะคะที่เป็นบ้านแนวโปรตุกีส Chinese ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นสีสันสดใสอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเอสครับสรวุฒิยาสมุทรครับ งานวันนี้ ว่าด้วยเรื่องของ สาวภูเก็ต สาวภูเก็ตคมเข้มที่สวยงามนะครับ มี ใช้อารมณ์ แบบในงาน abstract ในการนำเสนอถือว่า ภาพเป็นข้างหลังเป็นนามธรรมที่ดูแล้วเป็นเหมือนดอกไม้ มีผีเสื้อ เพราะว่าผมเอางานมาทั้งหมดห้าชิ้น ไอ้สี่ชิ้นอ่ะเป็น abstract ล้วนเลย แต่มีความรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนกองสี มันเหมือนสายลมพัดที่ความให้ความรู้สึกว่า สดชื่น อย่างเช่นว่าเราเลยเปรียบเสมือนว่า ให้ผู้หญิงภูเก็ตแต่งตัวเป็นชุดบ้าบ่ายะหยาอย่างเงี้ยมามารวมกับงาน abstract ที่ผมเคยทำมันทำให้เหมือนว่า เราก็สดชื่นได้ด้วยเมื่อความประทับใจเจอสิ่งที่สวยงาม เจอสิ่งที่เป็นดอกไม้ธรรมชาติ แล้ว เอาผู้หญิงสวยใส่เข้าไป ให้มันเป็นความทันสมัยและ ให้คนอ่ะ เข้าถึงคนได้ง่ายขึ้น ครับ
แนะนำตัว
สวัสดีครับผมนายลิขิตตันบทนะครับ เป็น ทำงานอยู่เชียงใหม่ครับได้แรงบันดาลใจมาจากวิถีชีวิตตอนวัยเยาว์ครับ เริ่มต้น จากครอบครัวที่พ่อแม่ลูกครับ แล้วก็ เกิดจากป่าจากอะไรครับ ก็เลยเขียนเรื่องป่าเรื่องอะไรเป็นความภาคภูมิใจ แรงบันดาลใจ เรื่องราวของ ไฟที่กำลังเข้าป่าแล้วก็ไปช่วยกันดับเป็นความทรงจำตอนเล็กๆครับ ที่สื่อ
ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่
มีอยู่ครับมาจนถึงตอนนี้ก็ยังมีอยู่
อืม คิดว่าผลงานเราจะช่วยด้านด้านนี้ยังไงบ้างไง ในการบอกกล่าวหรือว่าส่งสารให้กับ
กระตุ้นเตือน อย่างน้อยก็กระตุ้นเตือนคนได้มั้งครับ
สวัสดีครับสุรเชษฐ์ขาวชัยมหาครับ ชื่อเล่นชื่อเม่นครับ ก็ผมพยายามเขียนในเรื่องของเอ่อเทพธิดานะครับ เทพธิดาของมหาสมุทรนะครับทำไมถึงต้องเป็นเทพธิดาคือผมใช้ ภาพของหญิงสาวในการ ผสมผสานกับธรรมชาติใต้ท้องทะเลนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะสื่อสารว่า คนเนี่ยควรที่จะมีชีวิตอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเป็นสุขนะครับ เพราะว่าเราเราก็ถ้าคนมีชีวิตเหนือธรรมชาติเนี่ยต่อไปมันความสุขเนี่ยมันมันคงจะไม่เกิดเพราะธรรมชาติจะถูกทำลาย แต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันแบบครึ่งต่อครึ่งเราดูแลเขาเขาจะดูแลเราอย่างนี้ครับ มันก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราน่าจะดีขึ้น แล้วก็มีความสุขมากกว่าครับ เนี่ยต่อมาในผลงานชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของของความฝันเป็น imagine ที่เรา ตัวชีวิตผมเองเนี่ยมันอยู่ห่างไกลจากธรรมชาติ เพราะว่าเราอยู่ในในกรุงเทพมหานครนะครับ แต่ว่าเราก็อาศัยความที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนชอบดำน้ำตามหมู่เกาะต่างๆ ทะเลใต้เนี่ยเราก็ไปมาหลายที่ แล้วเราก็อาศัยความงามตรงเนี้ยมาเป็นเอ่อ ความระลึกถึงนะครับ เวลาที่เราอยู่ในสังคมเมืองเนี่ยเราเรานึกถึงว่าโอ้ถ้าเราได้ไปเที่ยวเราได้ไปดำน้ำเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันคงจะดีนะภาพความสุขตรงนั้นมันมันก็กลับมาอีกครั้งที่ภูเก็ตเนี่ย เราก็ควรจะดึงความงามของ เอ่อเรื่องดังๆของภูเก็ตนะครับท้องทะเลใต้ความสวยงามของท้องทะเลแล้วก็เอ่อวัฒนธรรมแบบบ้าบ่ายยะหยานะครับ ซึ่งผมอันในที่นี้ผมก็เอามาใช้เป็นลวดลายนะครับ ลวดลายที่เอามาประกอบในผลงานนะครับแบบชิโนโปรตุเกสตรงนี้ ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชุภาโสภโนวงศ์ค่ะ เป็น interior design ฟรีแลนซ์เป็นครูสอนดำน้ำแล้วก็เหมือนกับดำลงไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอด เอ่อรูปที่เราเห็นด้วยตา เหมือนเช่นแบบเหมือนทะเลที่มันลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะถ่ายทอดออกมาเป็นภาพวาด ก็เลยเริ่มด้วยสีอะคริลิก
อืม
ก็คือที่สีที่มันเป็นแบบเหมือน deep blue อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้รู้สึกว่าแบบ อยากให้รู้สึกเป็นมีสัตว์สัตว์อยู่ในน้ำจริง ๆ เหมือนเห็นเหมือนตอนเราอยู่แบบน้ำลึกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนแบบ เอ่อเอามาทำเป็นงานเซรามิก เหมือน
อืม
เอามา paint ในจานหรืออะไรเพื่อให้แบบมันมีความ unique ออกมาในพอเริ่มมีเวลาก็พอเหมือนดำน้ำอ่ะคือคนอื่นอ่ะถ่ายทอดมาเป็นภาพวาดอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าเหมือน ภาพวาดมันก็คล้ายซ้ำๆกันแต่ว่ามันอยู่ที่โอกาสว่าเราจะไปได้ไปเจอตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเออลองลองลองวาดลองวาดลองสื่ออันเนี้ยออกมาเพราะเราแบบไม่ได้เหมือนมีกล้องมีอะไรที่จะมาเป็นภาพอลังการแต่ว่าเหมือนภาพวาดด้วยมือเรานี่แหละที่เราทำให้
อืม
เหมือนงานของเราอะออกมาโชว์ศักยภาพของมันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สิ่งที่